ดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีครับ
ก่อนที่จะไปถึงเรื่องอื่นเอาเรื่องการเมืองก่อนเลยเพราะว่ารู้สึกว่าคนเขาจะสนใจเรื่องที่คุณทักษิณไปให้สัมภาษณ์ ซี เอ็น เอ็น
ทำไมถึงคุณคิดว่าคนสนใจและทำไมคุณจึงสนใจเรื่องนี้
ผมเห็นเขาพาดหัวในหน้าหนังสือพิมพ์กันอยู่นะบอกว่าทักษิณออก ซี เอ็น เอ็น แล้วก็ข้างในก็มีข่าวอยู่แง้มอยู่นิดนึงว่าให้สัมภาษณ์เรื่องอะไรบ้าง
คุณคิดว่าสิ่งที่เขาสัมภาษณ์เนี่ย อันนี้น่าสนใจมากที่คุณถามวันนี้นะครับ เอาเป็นว่าเรามาดูข้อความก่อนกันละกันบางคน
มันมีอะไรใหม่ไหม
เออว่ามันมีอะไรใหม่ไหม สิ่งที่ออกไปใน ซี เอ็น เอ็น เมื่อวานเนี่ย นะครับมันก็มีหลายประเด็นที่เราควรจะต้องคุยกันเหมือนกัน
ครับ
เราจะเริ่มกันนี้แล้วกันนะครับว่าคุณทักษิณเนี่ยได้พูดกับ ซี เอ็น เอ็น ว่าอย่างนี้ มันเป็นการถอดคำต่อคำที่ออกอากาศไปแล้วคุณทักษิณบอกว่ามันเป็นข้อกล่าวหาที่ไม่มีหลักฐาน ไม่มีใครเชื่อเรื่องนี้เพราะทุกคนรู้ดีว่าผมเป็นใครผมมาจากการเลือกตั้งผมมาจากประชาชนผมเป็นหนี้บุญคุณประชาชนผมทำทุกอย่างที่เป็นผลดีต่อประเทศชาติและประชาชนผมจะไม่ได้ไม่ทำอะไรโง่ๆแบบนั้นเมื่อถูกถามเรื่องระเบิดที่กรุงเทพ
อันนั้นพิธีกรก็ถามเรื่องระเบิด
ใช่ครับอ้าวทีนี้พิธีกรถามต่อว่าไง
เขาถามว่า ถ้าฉะนั้นเนี่ยคุณไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใช่ไหม
ทักษิณก็ตอบว่าไม่อย่างสิ้นเชิงแต่ผมอยากจะแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งสำหรับญาติและผู้เสียชีวิตที่เสียคนอันเป็นที่รักไปและทุกคนได้รับบาดเจ็บและบุคคลใดที่เกี่ยวข้องควรนำตัวไปสู่กระบวนการยุติธรรม
อืมนี่เป็นครั้งแรกที่คุณให้สัมภาษณ์หลังเกิดรัฐประหารสิบเก้ากันยาตอนนั้นคุณอยู่ที่สหรัฐที่นิวยอร์กระหว่างการประชุมสหสหประชาชาติตอนที่เหตุการณ์ขึ้นเกิดเหตุการณ์ขึ้นคุณรู้เรื่องปฏิวัติเมื่อไหร่
ผมทราบสี่หรือห้าชั่วโมงก่อนหน้าเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นนะครับ และผมก็พยายามที่จะออกทีวีแต่ว่าในขณะนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างจะยากลำบากจนสามารถในที่สุดเนี่ยผมสามารถจะออกทีวีช่องเก้าได้เพียงสั้นๆเท่านั้นเอง ที่จริงก็มีข่าวลืออยู่ตลอดแต่ผมก็ไม่เชื่อว่าเหตุการณ์เช่นนี้จะเกิดขึ้นได้อีกในศตวรรษที่ยี่สิบเอ็ดอย่างนี้
อืมเพราะฉะนั้นคุณก็เลยแปลกใจที่มันเกิดขึ้น
โอ้มันน่าประหลาดใจมากจอร์จ <laughs> มันน่าประหลาดใจมากอย่างไรก็ตามตลอดเจ็ดสิบปีที่ผ่านมาประเทศไทยมีรัฐประหารถึงสิบเจ็ดครั้งโอ้จำแม่นอีกนะว่าสิบเจ็ดครั้ง นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นในประเทศไทย
คำถามสุดท้ายถ้าอย่างนั้นคุณจะกลับเข้ามาสู่เส้นทางการเมืองในประเทศไทยอีกไหม
โอ้ไม่ไม่ล่ะครับคิดว่าพอแล้ว พอหกปีที่ทำงานเพื่อประเทศชาติ ได้ทำงานอย่างหนักเสียสละทั้งเวลาทั้งชีวิตส่วนตัวรวมถึงชีวิตครอบครัวด้วยดังนั้นมันถึงเวลาที่ผมจะกลับเป็นคนธรรมดา
อืม
โอ้โหทุกทีไม่ใช่คนธรรมดาและจะอุทิศตนให้กับให้กับสังคมไทยนอกเวทีการเมือง
ครับนี่คือสิ่งที่ให้สัมภาษณ์กับ ซี เอ็น เอ็น
ครับ ผมคิดว่ามันมีอยู่สองประเด็นเท่านั้น แล้วผมไม่ได้เห็นตื่นเต้นเลย อันนี้สาบานได้เลยว่าตรงนี้ผมไม่ได้ตื่นเต้นเลย
ครับ เขาตื่นเต้นเพราะว่ามันอุ้ย ซี เอ็น เอ็น สำนักข่าวระดับโลกสัมภาษณ์อะไรอย่างนี้ป่ะ
ก็นั่นแหละครับคนไทยบางคนก็ตื่นเต้นแต่ว่าผมจะตื่นเต้น ส่วนที่ยังซ่อนอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะเปิดให้คุณฟัง
อ่า ครับ
ส่วนที่ออกไปแล้วผมไม่ตื่นเต้นเพราะว่ามันมีอยู่สองประเด็นประเด็นที่หนึ่งถามเรื่องระเบิดถามคุณแล้วกันถ้าคุณเป็นคุณทักษิณคุณทำระเบิดหรือเปล่าคุณจะตอบว่าไง
ผมก็ต้องตอบว่าผมไม่ทำอ่ะ
เออไม่ว่าคุณทำหรือไม่ทำคุณก็ต้องปฏิเสธใช่ไหมแล้วผมตื่นเต้นอะไรเราเดาได้อยู่แล้วเขาต้องตอบอย่างนี้
ครับ
ประการที่สองผมถามคุณว่าคุณจะเล่นการเมืองอีกไหม คุณจะตอบอะไร
ถ้าเป็นนักการเมืองต้องตอบว่าไม่แน่ใจสิ
อ่าไม่แน่ใจและถ้าคุณทักษิณตอบว่าไม่เล่นคุณเชื่อไหม คุณจะเชื่อคุณทักษิณอีกต่อไปไหมถ้าเขาบอกเขาไม่เล่น
ผมไม่เชื่อ
คุณก็ไม่เชื่อตกลงคุณตื่นเต้นไหมอ่าส่วนตัวจริงๆเพราะคุณทักษิณเคยบอกว่าเว้นวรรคเคยบอกว่า
อันนี้ส่วนตัวนะฮะ
จะลาออกแต่พอมาที่ทำเนียบจริงๆผ่านไป สองสาม ชั่วโมงก็กลายเป็นว่าผมจะออกในครั้งหน้า หลังการเลือกตั้งแล้วจะไม่รับเป็นนายกหนึ่งครั้งจำได้ไหม
ครับกลายเป็นลายาวไป
เออเนี่ยขนาดปั๊บเดียวสองชั่วโมงเขาก็เปลี่ยน
ครับ
ตกลง คุณตื่นเต้นอะไรไหมล่ะที่เขาบอกว่า
แล้วสิ่งเหล่านี้มันเป็นประเด็นใหม่คุณทักษิณไม่เคยพูดมาก่อนเลยหรือเปล่า
ก็พูดหมดละระเบิดก็พูดไม่เล่นการเมืองก็พูดและคุณจำได้ไหมว่าในจดหมายที่เขียนด้วยลายมือของคุณทักษิณเนี่ยก็มีประเด็นตรงเนี้ย
ครับ ที่ส่งผ่านมาทางทนาย
เออ
อืม
ทีนี้ผมว่าน่าสนใจกว่าก็คือว่า ทำไม ซี เอ็น เอ็น จึงถามคำถามเหมือนในจดหมายที่คุณทักษิณเขียน
เออ ทั้งๆที่จดหมายนั้นมีตั้งแต่ต้นปีวันที่สอง
วัน วันที่สอง
มันเหตุการณ์มันผ่านมาตั้งนานแล้วมันน่าจะมีประเด็นอะไรใหม่ๆที่จะถามสดกว่านั้น
ก็นั่นน่ะสิทำไม ซี เอ็น เอ็น ถามเป๊ะเหมือนในจดหมายที่ทักษิณเขียน
เออ
แล้วคุณทักษิณก็ตอบเหมือนในจดหมายที่เขียน
ครับ
คุณมีอะไรใหม่ไหมผมก็เลยผมเลยพอจะได้ระแคะระคายอะไรบางอย่าง
ครับ
ยิ่งกว่านั้น ซี เอ็น เอ็น เนี่ยเหมือนกับเป็นหนังตัวอย่างออกไปก่อน
ยัง
เขาจะออกใหม่วันเสาร์นี้ในฉบับเต็มเกือบเกือบสามสิบนาที
ครับ
อันนี้เนี่ยเหมือนกับเป็นการ กระตุ้นให้คนเนี่ยได้เห็นว่าคุณทักษิณกำลังจะออกในวันเสาร์นี้ ในเวลาประมาณหัวค่ำๆ
ครับ
เสาร์นี้ที่ ซี เอ็น เอ็น
อ๋อที่ออกมานั่นน่ะไม่ใช่ทั้งหมดใช่ไหมฮะ
ไม่ใช่ทั้งหมด
อ๋อ
เป็นหนังตัวอย่างและ ซี เอ็น เอ็น ทำไปทำไม
เออ
ทำหนังตัวอย่างไปทำไม
ครับ
มีแรงจูงใจอะไรหรือที่ ซี เอ็น เอ็น เที่ยวนี้ จึงทำหนังโฆษณาให้คุณทักษิณ
อืม
นี่คือการทำโฆษณานะทำโฆษณาไปก่อนสั้นๆเสร็จแล้วจะมีฉบับยาวออกมาทีหลังคุณเคยดูบิลบอร์ดนะเดี๋ยวนี้
ครับ
เขาติดอะไรไว้นิดหนึ่งให้คนสงสัยว่าเออมันจะเป็นไงต่อไป
อาจจะเป็นคำที่ชวนฉงนหน่อยขึ้นมา
อ่าเนี่ยเนี่ยคุณก็อ่านเห็นแล้วใช่ไหมว่า มันไม่ธรรมดานะไอ้ตรงเนี้ยมันแปลกๆนะอ้าวคราวนี้นอกจากแปลกๆตรงนั้นแล้วเนี่ย
ครับ
เขาออกหลายครั้งด้วยไม่ใช่ออกครั้งเดียวเหมือนโฆษณาที่ออกซ้ำซาก
ครับ
แล้ววันเสาร์นี้ก็จะบอกว่าออกตอนหัวค่ำๆแล้วก็จะไปออกตอนเกือบเกือบดึกดึกเกือบเกือบเที่ยงคืนอีก
อ๋อเขาไม่ได้ออกมาเป็นการให้สัมภาษณ์ผ่านรายการเหมือนอย่างรายการเราเนี่ยนะฮะสัมภาษณ์ทีเดียวจบปุ๊บก็จบกัน
จบเลิกกันไป
อ่าแต่ว่าเขามีการเอามาออกเพราะมันสั้นนี่ออกเป็นช่วง
แต่นี่ มาตัดออกนิดนึงก่อนแล้วก็เอาไปออกอีกทีนึง
ๆเหมือนโฆษณาอาจารย์ตั้งข้อสังเกตน่าสนใจบอกว่าเหมือนโฆษณา
แล้วก็ อ่าคล้ายๆไงไหมล่ะผมไม่รู้นะว่า
อืม
ซี เอ็น เอ็น เขามีเขามีแรงบันดาลใจอะไรที่
ครับ
เห็นคุณทักษิณเนี่ยสำคัญขนาดต้องเอาส่วนที่ตัดต่อออกมาออกนิดนึงแล้วก็มาออกอีกแล้วเสร็จแล้วก็จะไปออกอีกตอนดึกๆอันนั้นอันที่หนึ่ง
ครับ
อันที่สองผมก็ไม่รู้ว่าทำไมมันช่างบังเอิญเหลือเกิน
บังเอิญอะไร
คือ ยู บี ซี เนี่ยเขารับจากดาวเทียม ซี เอ็น เอ็น
ครับ
และเขาก็ใส่ไปในเคเบิลทีวี
ครับ
ถูกไหมครับ เขารับมีจานดาวเทียมรับ ซี เอ็น เอ็น แล้วก็ใส่ไปในเคเบิลทีวี
อ่าสอยมาพูดง่ายๆ
อ่าสอยมาแล้วก็ขาย ปรากฏว่าพอสอยมาเขารู้ว่าคุณทักษิณออกพอสอยมาเขาแกล้งเอาอย่างอื่นใส่ไปเรียบร้อยไม่ให้ไม่ให้คนดู
ทำอย่างนั้นทำไมอ่ะ
ก็นั่นดิก็นี่ไงมีอะไรที่ไหนล่ะผมไม่เห็นว่าเนื้อหาที่มันออกมาแล้วไม่เห็นมีอะไรเลย แล้วทำไม ยู บี ซี จึงต้องทำให้มันตื่นเต้นว่าประเทศไทยมีการเซ็นเซอร์
เออกลายเป็นเรื่องใหญ่ไป
ก็เลยกลายเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า ยู บี ซี นั้นพอทำเป็นเซ็นเซอร์
ครับ
ถ้าถาม ยู บี ซี ก็บอกว่าก็ผมกลัวคมช.นะเพราะคมช.เคยเรียกไปก็ไปเอาตรงนั้นมามาบอกว่าผมกลัวคมช.เพราะคมช.เขาเรียกไปผมก็เลย
ครับ
ผมก็เลยต้องไม่ให้คนดู
อืม
เสร็จแล้วก็เลยกลายเป็นวันนี้เนี่ย ซี เอ็น เอ็น ลงมาทำ สืบสวนสอบสวนต่อไปอีกว่าทำไมทำไมคมช.จึงเซ็นเซอร์ไปเรื่องเซ็นเซอร์ไปเรื่องอะไรต่ออะไร
ครับ กลายเป็น ยู บี ซี ไปเปิดประเด็นให้ ซี เอ็น เอ็น เล่นต่อไปอีก
อ่า ซี เอ็น เอ็น กำลังจะเล่นต่อไปอีกแล้วว่าประเทศไทยมีการเซ็นเซอร์ข่าวมีสิทธิมนุษยชนถูกปิดกั้น
อืม
ผมถามว่า ยู บี ซี ก็เป็นไปได้ทั้งสองทางหนึ่งทำโดยบริสุทธิ์ใจ
ครับ กลัวจริง
ตื่นเต้น กลัวมากเลยนะเพราะว่าอาจจะรู้ตัวลึกๆว่าสมัยหนึ่งเนี่ยเคยโปรคุณทักษิณเคยไปอาจสามารถก็เอามาออกตลอดเขาเรียกอะไรนะไอ้ที่ออกทั้งวันทั้งคืนน่ะ
ไอ้แก้จนน่ะเหรอฮะ
เออไอ้แก้จนน่ะที่เขาเขาอะไรนะ
ที่เขาไปเรียนแบบ Academia Fantasy
เออเหมือนแฟนตาซีหรืออะไรนะเขาเขาเรียกอะไรนะภาษาของเขานะที่ออกทั้งวันนะนะฮะ
เอ่อเรียลิตี้ฮะ
เรียลิตี้โชว์จำได้ไหมอาจสามารถ
ครับ
อาจจะมีความรู้สึกลึกๆว่าเฮ้ยกำลังถูกจับตามองเพราะฉะนั้นป้องกันตัวไว้ก่อนเซ็นเซอร์ตัวเองเลย self censor เป็นไปได้ หรืออาจจะเอ๊ะมันเป็น ลูกเล่นอะไรที่ทำให้มันเกิดเหตุวุ่นให้มันเปิดประเด็นใหม่ให้ ซี เอ็น เอ็น เล่นไม่จบแล้วมันจะได้เป็นเป็นยึดข่าว ซี เอ็น เอ็น ยึดข่าวหน้าหนังสือพิมพ์
กลายเป็นภาพว่าเมืองไทยเสรีภาพสื่อไม่มีอีกต่อไปแล้ว
ยึดเรื่อง แล้วคุณรู้ไหมวันนี้เนี่ยสื่อมวลชนเขาก็มาถามผม สื่อนะผู้สื่อข่าวก็มาถามผมอาจารย์เห็นอย่างไรที่ ยู บี ซี เขาเซ็นเซอร์
อืม
เนี่ยมันก็เริ่มกลายเป็นอื่นๆต่อไปอีก
ครับ
ผมไม่รู้ว่าผู้บริหารของของ ยู บี ซี เนี่ย ต้องการอะไรแน่ อันนี้คุณผมตั้งเป็นคำถามนะผมยังไม่ได้กล่าวหานะ โดยเฉพาะ ขณะนี้ถ้าคุณไปดูใครเป็นเจ้าของ ยู บี ซี
อืมใครฮะ
บริษัทอะไรเป็นเจ้าของ ยู บี ซี
บริษัทอะไรฮะ
เจริญโภคภัณฑ์
อืม ก็ใกล้ชิดกับคุณทักษิณมาก่อน
ไปซื้อส่วนหนึ่งจากคุณทักษิณที่ ไอ บี ซี ไปรวมกับ ยู ที วี เรียกว่า ยู บี ซี
ครับ
แล้วขณะนี้เจริญโภคภัณฑ์กำลังโดนเรื่องกล้ายางใช่ไหม
ใช่
อ่า ผมก็เลยไม่รู้ว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นละ